ทุกคนครับตอนนี้พี่เจมส์กำลังจะลงไปว่ายน้ำเล่น
พร้อมหรือยัง
โอ้
สวัสดีกับไกด์อาสานะครับทุกคนเห็นมืดๆแบบนี้นี่ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับตอนนี้กำลังเป็นเวลาตีห้ายี่สิบห้าครับทุกคนถามว่าเราตื่นเช้าขนาดนี้จะไปไหนเดี๋ยวเราจะอุบก่อนเดี๋ยวเราไปรับคนที่จะไปร่วมทริปกับเราวันนี้ก่อนนะครับ <laughs> ซึ่งไม่บอก <laughs> และผู้ร่วมทริปวันนี้ของเราก็มาถึงนะครับเห็นอัพ story เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว
ไม่ได้ครับผมยังนอนไปแป๊บเดียวพี่
จริงเหรอวันนี้เราจะไปไหนกันครับฟีฟ่า
วันนี้เราจะไปพายเรือครับ
อ๋อเราต้องพูดไม่ได้ไปพายเรือ ไปล่องเรือ
เอาวันนี้เราจะไปล่องเรือครับผม
เรานั่งเฉยๆตอนนี้เราจะไปที่เขื่อนแม่กวงนะครับเคยไปไหม ซึ่งเจมเคยไปแล้วเจมชอบมากแต่เจมไม่รู้ว่าเขามี ล่องเรือ เราเพิ่งรู้เราก็จะพาน้องไปเปิดประสบการณ์ล่องเรือเราไปถ่ายรูปกันนะครับวันนี้การเดินทางจากเขื่อนแม่กวงเนี่ยจะเดินทางไปทางเส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไกลมากและตอนนี้เราก็ออกกันเวลาเดียวกับที่พระออกบิณฑบาตเลย
ผมตื่นประมาณตีสามพี่นอนไม่หลับก็เลยตื่นไปเลยนอนไปสองชั่วโมง
จริงเหรอ พี่ก็นอนไม่หลับเวลาจะมีถ่ายคลิปอะไรเช้าๆเงี้ยตอนแรกพี่เปิดคลิปแบบ alert มากพอเจอเสียงน้องฟีฟ่าไปทุกคนเราเปลี่ยนโทนเลยนะฮะและตอนนี้ฟ้าของเราก็เริ่ม
ทุกคนดูฟ้าสวยมาก
อันนั้นแล้ว
นี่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 
เออ
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ประมาณตีห้าครึ่ง
ไป ตอนนี้ ตีห้าครึ่งใช่โอเคเราไปเจอกัน ปากทางเข้าเขื่อนแม่กวงเลยนะครับ
โอเคครับผม
ถึงปากทางเข้าแล้วนี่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 
อ่าพี่ ครับผมอันนี้ป้าย
เข้าไปอีกหกกิโลเองนะครับเราก็จะได้แล้วซึ่งทุกคนทางเข้าถ่ายรูปสวยมากเจมเคยถ่ายแล้วแปะให้ดูนิดนึงอ่ะ เนี่ย ฟีฟ่าทางเข้ามันเป็นเนี้ย ในเว็บบอกมาว่าไม่เสียค่าเข้า เราจะเสียไหมอ๋อ ไอ้ท่าเรือนี่มันอยู่ตรงไหนครับ ถามลุงเขานะครับเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าตรงไปเลี้ยวขวา
<laughs> ตรงไม่รู้ว่ะ
ผมไม่ได้ฟัง
พี่ก็ไม่ได้ฟังอ่าเขามีป้ายอยู่มีป้ายอยู่เขื่อนหลักฝั่งซ้ายท่าเรืออ๋อโอเคมีป้ายเขามีป้ายทุกคนแล้วทิวสนนี่คือถ่ายรูปก็สวยมากคอนเทนต์นี้นอกจากจะมาล่องเรือเราจะมาว่าถ่ายเขื่อนแม่กวงอย่างไรให้เหมือนอยู่ต่างประเทศ
นี่นะครับทุกคน อืม
เออ
อืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่เบ้าก่อนหรือเปล่า
อันดับหนึ่งก็คือต้องอยู่ที่เบ้าหน้าครับ
อ้าว ทุกคนจะเกลียดแล้วนะ
ก็คือไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้สักคน
เบ้าหน้าเราก็คือไม่ได้เลยนะฮะ อ่านี่นี่เขามีป้ายท่าเรือบอก
นั่นนะครับ
และนี่ก็คือสันเขื่อนฟีฟ่าสวยมากโอ้ โห สวยมาก
โอ้
นั่นหรือเปล่า
สะพานด้วยนะพี่
สับท่าเรือตรงนั้นน่ะข้างล่างนั่นน่ะ
ทุกคนเห็นเรือไหมครับไม่เห็น
นี่น่าจะเป็นท่าเรือเราทุกคนขาวๆที่เป็นสะพานดำๆนู่นน่ะก็คือสะพานแขวนที่เขาถ่ายรูปกัน
อ่า มีหมู่บ้านข้างในเหรอพี่
ใช่ใช่เมื่อก่อนถ้าชาวบ้านจะเข้าไปข้างในอ่ะเขาจะต้องเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือไปเข้าหมู่บ้าน หรือไม่ก็ไปเส้นอ้อมเลยไกลมากก็คือเส้นเชียงใหม่พร้าวแต่ว่าเขาก็สร้างสะพานแขวนเชื่อมใจอันนี้ไว้อ่ะ
อืม
ซึ่งถนนก็ดีมาโดยตลอดจนมาถึงทางเข้าเขื่อนเนี่ยแหละครับเป็นแบบพ่อรัง อ่าแล้วเราจะหาท่าเรือกันอย่างไร
ข้อละ
เราต้องขออนุญาตปิดกระจกก่อนนะครับเพราะว่าอ้าว เดี๋ยวคุณอาจจะเข้า
อ้าวโอ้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 
อ้าว เราลงหลุมทุกคน
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในถนนพ่อรังนะครับผม
เพราะว่ามัน ยิ่งกว่าลูกรังนิดนึง โอ้โหหลุมใหญ่ทุกคนหลบหลุมดีๆนะอย่ามัวแต่พูด <laughs> บอกตัวเองอยู่ซ้ายมือก่อนถึงสะพานแขวน สวยมากลงนี่เหรอใช่เหรอ
มันชันจังเลยพี่
ชันมากเลยอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะ
ใช่ อ้าย
ลง
อ้ายกลัวมากโอ้ โอ้
เส้นทางมรณะหรือเปล่า
ห้ามมรณะจ้า โอ้
เราจะไปดูหน้าคนขับตอนนี้นะครับ
กลัว อ่า ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน เย้
พี่ขยะอยู่ตรงไหนครับ
ขยะเหรอ นี่ไง
โอเค
<laughs> เต็มพื้นเต็มไปหมดเนี่ย
แต่ว่า
<laughs> ไม่ได้
ไม่ดีนะครับผมอย่าทำแบบนี้
เออไม่ได้โอ้ยสวย จุดประจำการที่ทุกคนเห็นว่าถ้าถูกนะ ถ้าเจมมาถูกทุกคนมาตามได้ แต่ไม่รู้เจมมาถูกไหมตอนนี้นะ เขาบอกว่าจะมีรถเยอะๆ เท่าที่เราเห็นเยอะสุดก็เนี่ยแถวนี้แหละ
A few moments later.
มาแล้วนะครับ ทุกคนใช่ไหมเรือเขียว ลุงถามว่าเห็นเรือเขียวไหมปาด ลุงมาจากล่องไหนก็ไม่รู้มาจากนู้นหลืบเขาใครจะเห็นครับ
กำลังดูป้ายอยู่
ถ้าบัดใจกันเฮาแบบนี้นะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ทำไมคนเยอะจัง
ไม่มีคนเลยคนเยอะอะไร
<laughs> ผมหมายถึงข้างในผมหมายถึงข้างใน
คนเดียวไม่ใช่หรอ
เอาเอาน่าจะคนเดียว
อะไรอ่ะสีฟ้าคุณลุงชื่ออะไรครับ
คนเดียวคนเดียว
ชื่อสายทานแม่กวง
แล้วเรือนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
งั้นไปกันเลยนะครับเนาะวันนี้เราจะใช้เวลาล่องเรือกันประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม สี่สิบนาทีครับ
วันนี้จะได้ดูอะไรบ้างครับคุณลุง
ก็บรรยากาศตอนเช้าเช้า
อ่าอ่ะเดี๋ยวก็เห็นเองนะครับไป
ครับเดี๋ยวก็เห็นเอง
ไปกันเลยครับ
ผม
อ้าวพายมือเหรอ อ๋อไม่ใช่ดันเรือออกเฉยๆ
จริงๆพายมือก็ได้ feel แล้วครับ
ไม่เอา
ทำไม
<laughs> เหนื่อยไปหรือเปล่า เออ ไป เอา ไม่ใช่ไดเกี่ยวนี่นะ <laughs> เครื่องไม่ฟรีสตาร์ทติดง่าย ไปแล้วนะฮะโอ้ย นั่งตรงหัวเรือดีมาก ดูดิ โอ้ โอ้ เหมือนแบบ
ไททานิก
โอ้ ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบ เหมือนเราลอยอยู่กลางน้ำเลยอ่ะ ดูดิ ดูน้ำมันไปอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน
สองข้างทางฟีฟ่าเห็นไหมว่ามีคนกางเต็นท์ตลอด
อ่าตรงนู้นก็มีเมื่อกี้เห็น
เออแปลว่าเราก็มากางเต็นท์ได้เลยว่ะไม่มี
หรือไม่มี ไม่มี
<laughs> ทำไมชอบชี้ตรงไม่มีคนตลอดเลย
<laughs> ทำไมวันนี้ผมเห็นอะไรแปลก
เห็นอะไรหรือเปล่าคนเรามายืนอยู่หัวเรือแบบ feel like ไททานิกมาก อยากให้ทุกคนได้มาจังเลยครับ มายืนอยู่หัวเรือแบบเนี้ย ทุกคนแล้วคืออากาศดีลมเย็นมากนะฮะตอนเนี้ย
ดี
โอ้ย
ตรงนู้นเป็นเขื่อนครับผมตรงนู้น
ใช่ครับ เขื่อนยังไงจะบอกว่าเงาป่าจะบอกว่าเงาเลย
นั่นมันเคลติก
อ๋อคนละเขื่อนอันนั้นเป็นภูเขานะครับ แต่ถ้าเรามากันสองคนแบบนี้ก็จะกลายเป็นภูเรา
โอเค
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนด้วยครับผมถ้าแบบมาเที่ยวก็คือแบบโอเคเลย
feel ด
คนไม่เยอะไม่ต้องแย่งกัน
ีเออ ได้ความส่วนตัวเขาก็จะมีเขื่อนเนี้ยไว้เก็บน้ำไว้ให้สำหรับเกษตรกรอำเภอใกล้ๆเอาไว้ใช้ทำการเกษตรนั่นเองทุกคนเขื่อนแม่กวงเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่สะพานแขวนนะครับฟีฟ่า ซึ่งสะพานแขวนเนี่ยก็อย่างที่เราบอกเป็นสะพานที่ให้ชาวบ้านเนี่ยขับรถเพื่อเข้าไปยังหมู่บ้าน
ครับผม
ข้างในเนี้ยยังมีหมู่บ้านอีกนะชื่อว่าหมู่บ้านป่าสักงามครับทุกคน สวยจังเลย
เนี่ยเรากำลังจะวนเรือกลับ
ได้น่าจะใช่แล้ว
ไม่ถึงสะพาน
มาชมไงเข้าใจคำว่าชมไหมว้าวสวยเนี่ยชมรอจังเลยฟีฟ้าอยากได้หน้าปกเพิ่ม
มา
ราคาสี่ร้อยบาทนี่คือนั่งได้กี่คนก็ได้
ครับ
เจมจะชวนเพื่อนมาสักร้อยคน
ได้เลยว้าย
ได้ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเรือจมนะครับแม็กซ์สุดก็สักประมาณแปดคนได้ไหม
สิบคนคันนี้สิบคนคันนู้นยี่สิบคน
สิบคนคันนี้สิบคน โอ้คันนู้นยี่สิบ
คันนั้นคันคันใหญ่นะกำลังจะทำเป็นเรือนอน มีห้องนอนมีเตียงให้ มีโต๊ะที่นั่งกินให้ แล้วก็มีที่ย่างปลาย่างอะไรให้
โอ้
ลากไปจอดกลางน้ำให้ได้เลย
แล้วก็คือลุงก็อยู่ด้วยแล้วพวกผมก็
ไม่ไม่อยู่ ก็เอาไปลอยไว้กลางน้ำ
แล้วก็คือจะปล่อยผมอยู่กลางน้ำเลยใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ให้ให้อยู่เป็นส่วนตัวไปเลย
<laughs> แล้วมันจะไม่ไหลไปไหนล่ะครับ
ไม่ไหลเราก็ลงสมอทิ้งไว้
อ๋ออู้อู้ใครอยากดูคอนเทนต์เจมมานอนบนเรือถ้าคนดูถึงหนึ่งคนเราจะทำเลยนะครับคลิปมานอน
ก็ได้นอนแหละ
<laughs> อันนี้คือพูดเพื่ออยากมา
เดี๋ยวผมไปดูให้
<laughs> เออ
เดี๋ยวผมไปดู
อ่ะถ้าผมขับรถขึ้นเนี่ยถ้าไปทางนู้นกับไปทางนี้ไหนทางขึ้นดีกว่ากันครับ
ไปทางนี้แล้วขึ้นนู่น
ดี ดีกว่าทางนี้ใช่ไหม
อ่าเลาะไปทางนี้แล้วก็มีมีแยกขึ้นขึ้นขวามือ
ทุกคนครับสรุปแล้วเนี่ยทางที่ลุงบอกเนี่ย ดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่ชันเท่าเนาะ ถ้าทุกคนเจอทางที่มันลงอะลงไปเห็นรถเยอะๆอะอย่าเพิ่งลงเลยมาอีกซอยหนึ่งจะเจอทางที่ลงง่ายกว่าใช่ไหมเลยมาซอยเดียวเนาะ
สรุป ใช่ครับ สรุปก็คือ เรายังไม่โดนลุงแกงนะครับ
ยังไม่โดนแกงครับ
เวลามาต้องปิดกระจกกันด้วยนะครับทุกคนฝุ่นเยอะมาก
วายเขาเปิด มันมีรถอยู่ข้างในนั้นด้วย
สะพานนู่นที่เรากำลังจะไปกันครับผมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่แล้ว ทุกคนครับปกติคือจะมีร้านข้างหลังเนี้ย ขายของกินเปิดเต็มไปหมด ก็น่าจะเป็นร้านของชาวบ้านนั่นแหละครับแต่ ช่วงนี้มันไม่ปกติเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเป็นผู้สูงอายุสมัยก่อน
อ่า
เราก็จะต้องมายืนถ่ายรูปกันแบบนี้ฟีฟ่า นี่ <laughs> แต่วัยรุ่นอย่างเราเราไม่ต้องการป้ายใดๆนะครับ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทุกคนจุดที่วิวสวยที่สุดน่ะไม่ต้องไปเขียนนะครับว่า จุดวิวสวยที่สุดแห่งเขื่อนแม่กวงอีมันต้องเขียนมันเกิก
ใช่สะพานตรงนี้แบบรถยนต์ผ่านได้ครับ
ใช่โอ้แม่เจ้า สวยมาก ถ้าฟีฟ่าถ้าเราไปยืนตรงนั้นอะสวยนะเนี่ยเนาะ
ปลายหินนั้นใช่ไหม
เออสะพานแขวนก็เป็นแบบนี้ ความรู้สึกเหมือนอยู่เกาหลีเลย
เพราะว่า
ถามว่าเคยไปไหม <laughs> ไม่เคยไป
ผมเคยดูในกวนกวนมืนโฮอ่ะที่มันมีแบบว่า
เออเออเออ คลองสะพานใช่ไหม
ของกุญแจ
เออคลองกุญแจไม่ใช่คลองสะพาน
โหดูนี่ดูนี่
ใครใครกับใคร
แกรมบอย
แกรมแอนบอยเออ
พี่ว่ามันจะมีแบบคู่ที่แบบ
เลิกกันเหรอ
เลิกกันไปแล้ว
<laughs> เอามาคว้ามามาถอดเนาะ
A few moments later.
แบตหมด ฉันไม่เข้าตอนนี้นะฮะทุกคนเราถ่ายข้างบนหมดไปแล้วนะฮะ และการมาเที่ยวทุกคนทุกคนอย่าลืมทุกครั้งที่มาเที่ยวทุกคนต้องดู reference ใน ไอ จี ที่คนเขาเช็คอินกันด้วยแล้วเราเห็นเขาถ่ายกันข้างล่างสวยมากเดี๋ยวเราก็จะลุยลงไปข้างล่างดูนะครับซึ่งเราสองคนเล็งกันไว้ว่า เป็น
ใช่เหรอพี่ใช่ตรงนี้เหรอ
เออใช่หรือเปล่าไม่รู้ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่นี่เม้นบอกเราหน่อยนะฮะ ครับทุกคนครับถ่ายตรงนี้ยังสวยอะฟีฟ่า เฮ้ยจริง
ต่อไปเราจะมาเล่นสไลเดอร์กันตรงนี้
<laughs> โอ้ยจริงเหรอ แล้วไปตรงนู้นต่อยังไงเนาะฟีฟ่า ขึ้นมาใหม่นะครับมาทางลงอุ้ยอันนี้เหมือนทางลงเลยอ่ะฟีฟ่า นี่ไงทางลงอ่ะอยู่ก่อนถึงสะพานแขวนซ้ายมือนะครับถ้าผิดก็คือเลี้ยวกลับมา <laughs> เราก็จะได้โขดหินตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้คือขากางเกงเต็มไปด้วยอะไรนะหญ้าเลยนะ กำเมืองห้องหญ้าไก่ให้นะกำไทยห้องอย่างนี้ นี่โอ้ สวยมาก เนี่ยฮะทุกคนรถยนต์ก็ผ่านได้เห็นไหมลงมาได้สำเร็จนะครับพร้อมกับแบบกล้องที่กลับมาเหมือนเดิมวู้ ทางลงก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะฮะเป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นป่ะ <laughs> โขดหินที่เราจะถ่ายรูปกัน และตรงนั้นก็สวย ตรงนู้นก็ยัง ตรงนู้นก็สวย สวยไปหมดเลยอะเนาะหรือว่านี่จะกลายเป็นภาพปกคลิปของเราซะแล้วนะเนี่ย
ทุกคนผมจะบอกให้นะตอนนี้แบบเราถ่ายปกคลิปกันไว้ประมาณสิบที่ครับผม
<laughs>
มา ทุกคนครับตอนนี้พี่เจมส์กำลังจะ ลงไปว่ายน้ำเล่น โอ้โห อ่ะถ่ายทิป ถ่ายรูปทิป
ไม่เรากำลังหามุมอยู่โอ้ ลงมาเถอะครับใต้สะพานสวยกว่าบนสะพานเยอะ
ถ้าให้แนะนำก็คือลอง มาปิกนิกกันดีกว่ามาแบบปิกนิกใช่ไหม
อืมขนของมาเหรอ
ใช่
เนาะ
มีเก้าอี้อย่างเงี้ยมีเสื่ออย่างเงี้ยน่าจะดี
ถ่ายรูปก็สวยด้วย
ใช่
ถือส้มถือขนมปังฝรั่งเศสยาวๆมา <laughs> หิวเหรอ
คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์
อ๋อนึกว่าเพื่อความหิวเมื่อกี้อ่ะนึกว่าเสียงนกร้องเอ๊ะแต่เสียงตัวอะไรแปลกๆเสียงท้องร้องนะฮะยังไม่ได้กินข้าว
เหมือนกัน
หิวอยู่เนาะ <laughs> แล้วไม่มีอะไรขายเลยนะแถวเนี้ย โอ้โห
กินไม่ได้
อืม เดี๋ยวจะกัดให้ฟังนะฮะ ไกด์อาสา อี พี นี้ก็ ประมาณนี้เนาะอย่าลืมกดติดตาม ไอ จี พวกเราทั้งสองคนด้วย
ครับผม
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดอะไร
กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปต่อหาดูรูปหาดูรูปเลย อ้า
โอ้ย
เหยียบตีน เขาประสงค์ร้ายเรานะครับทำไมเราถ่ายรูปให้ไม่สวยเหรอ